สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ มื้อนี้คลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ เซียนอีหยังมาเซียนโพดเซียนเหลือแท้ พี่น้อง แตกคักแตกแน่แต่ตัวเน้นเพิ่น 82 พะนะ แตก 82 พี่น้องเอ้ย เซียนขอเปิดตัวใหม่ว่าซั่นว่าพี่น้องคะ เซียนนี่กะบ่ทันเคยเห็นกัน บ่ทันรู้จักกันค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ หลังจากที่ซ้อเขียวบอกว่าผู้ใดเซียนหวยลาวส่งมาให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น ซ้อเขียวจะได้ลงคลิปให้เนาะค่ะ แล้วก็จะปล่อยเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเอฟซี เป็นสะพานบุญให้ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็มีเซียนผู้หนึ่ง สองเซียนเข้ามา ก็มีเซียนอยู่สองเซียนส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาค่ะ ก็เลยบอกว่า เข้าแท้บ่เลขเจ้า ว่าซั่น ซ้อเขียวถามเนาะ ซ้อเขียวถามว่าเข้าแท้บ่เลขเจ้า เข้าครับ เข้ามาตลอดเด้ครับ ว่าซั่น เข้าบนเข้าล่างหมดเด้ครับ ว่าซั่นว่า ยามเข้าก็ได้ ว่าซั่น เข้าคักอีหลีเด้ ว่าซั่น งวดนี้ผมเน้นให้เลยนี่ ว่าซั่น เน้นก็เน้นออกของเราอีหลี เราเน้นบ่หลายเด้พี่น้อง เน้นแค่สองคู่ค่ะ แต่ว่าเราจัดมาให้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มเน้นมาสองคู่ค่ะ เข้าตัวเน้นของเราเลยเมื่อคืนนี้ ซ้อเขียวดีใจค่ะ พ้อเซียนแบบ มีแต่เซียนจริงๆ นะ ซ้อเขียวพอใจแฮง <laughs> ค่ะ อยากให้พี่น้องเอฟซีมีตัวเลขแนวทางซื้อ ให้มันถืกซั่นดอกเนาะ ซ้อเขียวก็ดีใจถ้าที่บอกเลขพี่น้องถืก เป็นสะพานบุญให้กับเซียนและกะพี่น้องเอฟซีได้มีแนวทางที่ถูกต้องเนาะค่ะ เซียนนี่แตกคักแตกแน่ก็เลยมั่นใจแล้วบัดนี้ซ้อเขียวก็เลยอยากจะลงให้กับพี่น้องเอฟซีเบิ่งซั่นดอกเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็แตก ของพ่อสารวัตรก็แตกค่ะ ค่ะ เมื่อคืนนี่หวยลาวพ่อสารวัตรก็แตก 51 นะคะ ของเซียนมาใหม่นี่ก็แตก 82 ตรงๆ เลย แตก 82 ค่ะ สำหรับเซียนมาใหม่เนาะ เดี๋ยวซ้อเขียวเปิดเบิ่งก่อนเด้อ หน้าซื่อเซียนอยู่ซื่อเลย <laughs> เดี๋ยว อ๋อ เขาบอกว่าเขาขอเปิดตัวนะคะ งวดนี้ขอเปิดตัวงวดแรกนะคะ เมื่อคืนนี่มีดีเอ็นเอให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวจะเอาดีเอ็นเอเก่าลาวให้เบิ่งเมื่อคืนนี่ พี่น้องเอฟซีคะ คืนวันที่ 9 ค่ะ เรามีดีเอ็นเอนะคะ ค่ะ หวยลาวเซียนเซียงขวัญร้อยเอ็ด ว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ เพิ่นตั้งฉายาเพิ่นมาวาจั่งซั่นเนาะค่ะ ที่แรกซ้อเขียวเขียนว่าหวยลาวเซียนขวัญร้อยเอ็ด ว่าซั่น อ่านไปอ่านมา เอา มันมีเซียงตัวนี้ว่าซั่น มันเขียนว่าเซียงตัวนี้ว่าซั่น ก็เลยได้มาเขียนคำว่าเซียงขึ้นหัวข้างบนให้เพิ่นเนาะค่ะ เปิดตัวเซียนบูมว่าซั่น ป๊าด มั่นใจจนว่าเปิดตัวเซียนบูมว่าซั่นพี่น้องคะ ค่ะ คลิปต่อไปซ้อเขียวจะลงคำว่าเซียนเซียงบูม ดีบ่คะ เซียนเซียงบูมเนาะ เอาฉายาลาวว่าเซียนเซียงบูมนะ ดีกว่าเด้นะ อ่ะ คลิปต่อไปซ้อเขียวจะเอาฉายาลาวว่าเซียนเซียงบูมนะคะ เซียนเซียงบูมนะคะ มันเป็นชื่อเป็นตาฟังอยู่เด้เนาะ เซียนเซียงบูมเด้อพี่น้อง ต่อไปซ้อเขียวสิลงเป็นเซียนเซียงบูมนะคะ มื้อนี้เอาเซียนแบบเพิ่นขอเปิดตัวก่อน คือหวยลาวเซียนเซียงขวัญร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ เปิดตัวเซียงบูมค่ะ แล้วก็แตกบนแตกล่างพุ้นเด้ งวดวันที่ 12 กุมภานี่พี่น้อง เพิ่นให้มาน่ะ บ่กี่หางเด้ บ่กี่หางค่ะพี่น้องค่ะ มีฮอดสามโตพี่น้อง ถ้าแตกสามโตนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้จับเงินแสนกันซะบ่พี่น้อง พ่อสารวัตรนี่เป็นเซียนสองโต เอา เซียนเซียงบูมนี่สิเป็นเซียนสามโตนะ แต่มีอีกเซียนหนึ่งให้สี่โต <laughs> มีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปเบิ่งอยู่หวยลาวนี่ละ <laughs> เว้าไปก็หัวไปน้ำตาแตกไปเอา <laughs> อันเซียนศรีสะเกษมีสี่ตัวให้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ จั่งว่า โอ้ย โอสวาเนี่ยเป็นจั่งบุญจั่งคุณเด้อ ให้ได้พ้อเซียนเจ๋งๆ กันๆ เนี่ยสนุก พ้อแต่ละคนเนาะ ค่ะ ต่างคนก็อยากจะมีบารมีคือกันเนาะ ค่ะ มีศักดิ์ศรี มีศักดากันทุกคนค่ะ ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ เซียนที่เขามาหาซ้อเขียวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ หน้าตาก็เอาการอยู่ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ หนุ่มร่างก็มาดแมนนะคะ แต่ละคนบ่ไม่ธรรมดาค่ะ <laughs> มาดแมน มั่นใจ ถาวร มั่นคงแท้แน่นอนค่ะ ซ้อเขียวเบิ่งลักษณะบุคคลแล้ว ถือว่าแน่นอนอีหลีค่ะ สำหรับเอฟซีซ้อเขียวก็มีแต่ผู้ดูมั่นคงแน่นหนาถาวร เป็นตาฮักตาแพงสู่คู่สู่คนค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวก็ให้ความหวังกับพี่น้องทุกคน โดยที่ไม่ให้คาดหวังอะไรให้มันมากนะคะ เพราะตัวเลขมันไม่มีฮากค่ะ ใส่ไปเบิ่งไปพินิจพิจารณาไปค่ะ อย่าว่ากันเว้าด่วนเว้ายาว อยากฟ้าวเว้าฟ้าวแล้วมันจบเวลาเวลาอยู่ดอก แต่เวลามันยังไม่ไปนะคะ อย่าฟ้าวรำคาญนะคะ ค่ะ ก่อนจะได้ตัวดีก็ต้องใจเย็นๆ เอาธรรมะเข้าข่มไว้พี่น้อง ข่มไว้ธรรมะในจิตในใจนี่ข่มไว้ อย่าให้มันสูน อย่าให้มันหงุดหงิดนะคะ สติมาปัญญาเกิด โชคจะมีบ่มีอยู่ที่จิตใจเจ้าแล้วล่ะ อย่าฮ้อนอย่าฮนพี่น้อง ทำใจให้เย็น เรื่องใดร้ายๆ สิได้ผ่านพ้นไปเนาะค่ะ เพราะว่าคนเราน่ะ มันไม่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องหรอกนะคะ พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ให้เกียรติผู้เขาเว้า ผู้เขาถ่าเว้าให้พี่น้องฟังนี่ รอที่ซ้อเขียวกันลุ้นนำพี่น้องเอฟซีกันได้ว่าจะเอาตัวใดเลข มันสิถืกบ่งวดนี้สิมาตัวใด ซ้อเขียวดีใจที่ได้มาพบปะกับเซียนใหม่นะคะ ดีใจมากๆ เลย เซียน ซ้อเขียวฝากไปเนี่ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ซ้อเขียวน่ะสิบ่ลืมบุญคุณครูบาอาจารย์จักคน ผู้ใดให้เลขมา ถ้าเลขมันเข้ามันดีมันแตกมันปัง พี่น้องเอฟซีติดตามหลายๆ นะ เป็นผู้มีพระคุณนะคะ เซียนน่ะนะคะ เป็นผู้มีน้ำจิตน้ำใจ เป็นผู้ประเสริฐนะคะ บ่แม่นว่าสิมาบอกถืกสู่คู่สู่คนได้เลขนี่ก็ได้ พี่น้อง บุญบารมีบ่หลายบอกเลขบ่ถืกเด้อพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นโอเค สูตรเพิ่นก็โอเคเนาะค่ะ ผมมันก็ฟูโพด ซ้อเขียวบ่ไปยืดผมค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวว่าจะไปยืดผมถาวรอยู่ มันละ เพิ่นละว่ามันเฮ็ดสีแล้วบัดนี้คันเฮาไปยืดโลดน่ะ มันจะไหม้ผมว่าซั่น มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง มันสิพังว่าซั่นผมเฮาน่ะ ซ้อเขียวก็เลยบ่ทันได้ยืด อยากเฮ็ดให้มันเรียบร้อยอยู่ดอกค่ะ เพื่อมันจะได้ดูดีขึ้นเนาะค่ะ ซ้อเขียวกะบ่มีอิหยังมากมายดอก คุยเล่นคุยหัวไปซั่นล่ะ ซ้ำซ่าได้เวลาเวลา เอาเบิ่งก่อนเด้อ อ่ะ ได้เวลาเวลาแล้วบัดนี้เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขแนวทางกันจักหน่อยค่ะ สำหรับเซียนบูมนะคะ เปิดตัวเซียนบูม หวยลาวเซียนเซียงขวัญร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์กันได้เลยจ้า ค่ะ มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวนะคะ เซียนเซียงขวัญร้อยเอ็ดนะคะ เปิดตัวเซียนบูมนะคะ ต่อไปซ้อเขียวจะขึ้น หัวข้อของเราคือ หวยลาวเซียนเซียงบูมนะคะ หวยลาวเซียนเซียงบูมนะคะ งวดต่อไปซ้อเขียวจะขึ้นฉายาให้แบบนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะยาวไปค่ะ เดี๋ยวมันกินเวลาหลายเนาะ กว่าจะเว้าจบค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เดี๋ยวพี่น้องจะงง เอาฉายาใดฉายาหนึ่งเนาะค่ะ มาสรุปตัวเลขกันเลยนะคะ งวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ ดีเอ็นเอจะขึ้นด้านข้างนะคะ แตกบนแตกล่างแน่นอนค่ะ ชุดนี้มาสามตัวค่ะ เจ้านี่มาแบบรุนแรง มางวดแรกแตกไปเลย 82 ค่ะ จับสามตัวให้ 854 นะคะ 856 นะคะ 946 นะคะ 974 นะคะ ไม่เน้นสามตัวให้เลยนะคะ เอาชอบก็จัด ขัดกะผ่านสำหรับสามตัวเนาะค่ะ ไว้พินิจพิจารณาค่ะ มาสองตัวค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ 54 56 64 65 74 76 67 55 และ 66 ค่ะ เน้นไปที่ 64 และ 65 ค่ะ แคปหน้าจอกันหรือยังคะ เว้าโดนๆ แคปไว้เด้อพี่น้องค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทาง ขอบบุญขอบคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางสำหรับเซียนขวัญร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ ซ้อเขียวจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ สามตัวนะคะ สำหรับเลขหวยลาว เซียนเซียงขวัญร้อยเอ็ดนะคะ เปิดตัวเซียงบูมนะคะ งวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 67 แตกบนแตกล่าง 854 856 946 974 นะคะ สองตัวมาที่ 54 56 64 65 เน้นไปที่ 64 65 เลยนะคะ มี 74 76 67 55 66 ค่ะ สองตัวมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคู่ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ มีเก้าคู่ จัดชุดเต็มมาทุกเซียนเลยนะคะ งวดนี้นะคะ เน้นไปที่ 64 และ 65 นะคะ สองตัวค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ซ้อเขียวอำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ